กินง่ายอยู่ง่ายบ่ตายง่ายพี่น้องครับ สวัสดีครับเบิดทุกคนครับ นกกำลังไปพอดี พอแจ้งมาก็ออกเข้ามาหากินตามภาษาเนาะ ของคนและสัตว์คือว่าเนาะ โอ้ ท้องฟ้างามขนาดเลย มื้อนี้มายามด่าง ใส่ด่างเขียวไว้ กับใส่บ่วงหางหนูไว้ มันกัดเข้ามุ่นเบิดเลย ป่าเข้ามุ่นเบิด พังทลายเบิดครับ นี่เลย โพนนี่แหละ อยู่โพนนี่แหละหนู มาโพนนี่หนูกัดเบิด น้ำมันนี่ทั้งใต้นี่มุ่นเบิดเลยครับนี่ เหลือบ่วงมาดักไว้ โอ้ นกมา เบิ่ง เบิ่ง วับวับไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ เป็นตาสำบายเนาะ ท้องฟ้าสดใสมื้อนี้ บ่มีฝนมีฟ้าดอกมื้อนี้ บินไปแล้ว นกปากห่าน ปากห่าง หอยเชอรี่แปะบ่ได้แพร่พุ่นแหละ นกอันนี้มี มายามผาด่างครับนี่ ใส่ด่างไว้ ได้มื้อใดก็ได้แต่ปลาซิวน้อย ปลาซิวน้อยตัวมื้อ หมดตัวใหญ่ก็ได้ปล่อยมันไปซื่อๆ พอที่กินได้นะ นี่ผาด่าง ด่างที่มาใส่ไว้ โอ้ วิ่นบ่นี่ วิ่นบ่นี่ หนูกัดเข้าดีเลยก็เลย โอ้ย ใจหาย เอาเฮ็ดบ่วงมาใส่ไว้มัน ว่ามันอิหยังพันอุ่มๆ อยู่ บ่ได้แท้มัน นี่เบิ่งดู ใส่บ่วงเอาหนู แต่ว่าได้เต่ามัน บ่ได้ปลดไปปล่อยธรรมชาติ ปลดปล่อยคืนธรรมชาติมัน เบิ่งดูก่อน อ้วนคักขนาดเลย ปลดบ่วงก็บ่ออก สิได้ปล่อยไปครับนี่ ปล่อยว่าสิดักหนู เพราะหนูมันกัดเข้าคัก ไปปล่อยออกติดเถียงนาพุ้นแหละ เบิ่งดีๆ มีโชคบ่นี่ อ้าว บ่แม่น อ๊าด ปิงพี่น้องเอ้ย เบิ่งปิงน้อยเป็นตาย้านเนาะ เดี๋ยวๆ เบิ่งปิงจับอยู่หลังเต่า เห็นบ่ครับ ปิงหลายหลาย ปิงตัวน้อยอันตรายขนาดเลยเนาะ โอ้ เป็นตาย้านนะสิ จับแน่นติ๊กเลย ผมต้องเอาปิงออกก่อน แล้วก็บ่วงออกปล่อยคืนธรรมชาติครับ โอ้ น่ากลัวเลยนี่ ใส่ปลาไว้ก็ได้แน่นี่แหละครับ ซ้ำนี่แหละ พอแล้วง่ายอยู่ดอกเนาะ ปลาพี่ใหญ่ก็มีตัวหนึ่ง ปลาบู่ เดี๋ยวผมสิทำการปลดปล่อยเต่าตัวนี้กันครับนี่ ปล่อยเต่ากันเด้อ อึบ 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 อ้าว ทำนี่กันเด้อครับเด้อ โอ้ย ปิง เบิ่งปานใดก็เป็นตาย้านปานนั้น เบิ่งดูไต่อยู่เยอะอยู่เยอะอยู่ ตัว เดี๋ยวเราไม้เขี่ยให้เบิ่งจะเข้ากันค่อย เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อนี่ เบิ่ง เบิ่ง ไต่ยัวเยียยัวเยียเลย มีแต่ปิงหลายคักขนาด โอ้ย เป็นตาทรมานคักเด้ เขาออกก็บ่ได้ ก็สิคันเติบอยู่ ไปหนีทางไผทางมัน ปิงเอ้ย ปิงน้อยหลายหลาย ครับ เอาเท่านี้กันเด้อครับเด้อ โชคดีมีแฮงเบิดทุกคน